สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะมาสอนรับของฟรีนะจ้า แป๊บนึงนะ ขอหาแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ ก็จะเป็นหมวกอันนี้เราทำไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ก่อนอื่นเลยแล้วก็จะเข้าไปที่แมปนี้นะคะทุกคน นี่แบบนี้เลย พิมพ์ว่าอันนี้ก็ได้เพราะมันจะมีขึ้นอยู่แล้วนะจ๊ะ ให้เข้าไปเลยจ้า เราจะไปหาหมวกก่อนนะจ๊ะ โอเคจ้า เราก็จะไปหาหมวกก่อนนะจ๊ะ ขยายขึ้นจ้า โอเค ตรงนั้นว่างจ้า ไปเลยจ้า โอเคนะจ๊ะ แล้วก็จะมาปีนขึ้นให้ถึง100หรือจะเกินก็ได้นะ ถ้าเกินแล้วคือปล่อยมือเลย เราเปลี่ยนไอดีใหม่อีกแล้ว เพราะว่าเราด่าผู้เล่นแดงเกินไปอีอี ทุกคนก็จำไปนั่นแหละ โอเคถึงอย่างเยอะแล้ว ก็ปล่อยมือไปเยอะจ้า โอเคจ้า แล้วก็เราก็ต้อง ต่อไปเราก็จะไปหากล่องนั่นจ้า ไม่รู้กล่องอะไรไม่รู้เรื่อง โอเคจ้า แล้วก็มาที่กระท่อมจ้า นี่ให้เข้ามาตรงนี้แล้วก็กดเลยจ้า กดต่อไป กดต่อไป โอเคจ้า แล้วก็ขยายขึ้นนะจ้า ไปที่นี่จ้า ไปตรงนู้นจ้า ตรงนู้น ตรงนู้นนู้น แล้วก็กดยองๆเลยจ้า แล้วเราก็ทำเลยจ้า โอเค ทำอีกต้นหนึ่ง โอเค แล้วก็เลยปืดไปเลยจ้า โอเค แค่นี้นะจ้า แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ต่อ เอ้ย ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเดินไปก็ได้ แล้วก็มุ่งหน้าไปที่น้ำตกเลยจ้า ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า โอเค ไปที่น้ำตกเลย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ ทุกคนเรียกพวกมาดูแล้ว บางคนก็บอกว่า เอ้ยพี่ผมหาได้แค่2 อันเอง หนูหาได้แค่2 อันเอง เอามาเป็นไงนี่จ๊ะ โอเคจ้า ใกล้ถึงแล้ว แล้วก็ทำมุมมองอย่างนี้เลย เมย์จะบอก เดินทางเดินใหม่พี่ซีโคตรเท่เลยนะ โดดเลยอิ๊ว โอเคจ้า ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า เข้าไปที่อุโมงค์เลยจ้า มันก็จะมี3อุโมงค์อย่างนี้นะ ให้เราไปอุโมงค์ตรงกลางนะจ๊ะ เดินตามมาเลย เห็นไหมมีเพื่อนเราไปแล้ว อ้าวสวัสดีเพื่อน เพื่อน เพื่อนทำไมเพื่อนไปทางนั้นเนี่ยเพื่อน เพื่อนทางนี้มันไกลก็เลยนึกว่ามันไม่มีใช่ไหมเพื่อน แต่ที่จริงมันมีนะเพื่อน โอเคไปกัน เสียงพัดลมอาจถ้ามีเสียงพัดลมมาแทรกก็ขอโทษด้วย ไปเลยไปเลยไปเลย ถึงแล้วทุกคนนี่ นี่เป็นไง ไอ้เจ้ามะพร้าว กดขวาเลย แล้วก็กดออกแมปได้เลย นี่ก็มารับของเลยนะจ๊ะ บาย